เฟอร์นันโด ตอร์เรสครั้งหนึ่งเคยเป็นหงส์เขาเกิดในปี 1987 ในประเทศสเปน มีส่วนสูง 186 เซนติเมตรเริ่มเส้นทางอาชีพตามีที่อยู่ลาลีกา 2 ที่ลงเล่นตั้งแต่อายุ 16 ปี จนได้ฉายาว่าเอลนีโญเจ้าเด็กน้อย และพาทีมกลับมาสู่ลาลีกาได้สำเร็จ และเป็นกัปตันทีมที่มีอายุน้อยที่สุดของตามี ลงเล่นไป 241 นัด ยิงไป 82 ลูก ก่อนย้ายมาหงส์แดงด้วยค่าตัว 25 ล้านยูโรของราฟาเอล เบนิเตสมาพร้อมกับภาพลักษณ์ที่หน้าตาอันหล่อเหลาผมยาวสลวยสวมเสื้อแขนยาวเบอร์ 9 ของทีม ที่แจ้งเกิดกับหงส์แดงที่เล่นร่วมกับเจอราร์ดพาทีมเกือบคว้าแชมป์ premierleague ได้สำเร็จอยู่กับหงส์แดงมานานแต่ไม่ประสบความสำเร็จเลย ก่อนที่จะเลือกย้ายไปเชลซีด้วยค่าตัว 50 ล้านที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเทพออกมาได้ แต่ประสบความสำเร็จเรื่องการคว้าแชมป์1 FA ครับแชมเปี้ยนลีก1สมัยยูโรป้าคัพ1สมัยก่อนถูกยืมตัวที่ AC มิลานและกลับมาตราหมีอีกครั้งที่ลงเล่นไป 171 นัดยิง 27 ลูก แล้วก็คว้ายูโรป้า1สมัยขอแขวนสตั๊ดกับซางันโกสุดในญี่ปุ่นเส้นทางจากทีมชาตินั้นเขาอยู่ในยุคเทพของสเปนที่คว้าแชมป์โลกได้1สมัย และคว้าแชมป์ยูโร 2 สมัย และแขวนตัวเป็นโค้ชคุมตราหมีU19 และยูชุด B ในปัจจุบันนี้ถ้าชอบคลิปนี้หรือกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ